สวัสดีครับก็วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Terrorist Takedown นะครับเกมนี้เล่นยากมากนะครับตายบ่อยนะครับแม้แต่ความยากระดับปานกลางเนี่ยก็บอกตรงว่าเล่นยากยากยากเหี้ยๆเลยนะครับ มา ลุยกันต่อนะครับ โอเคมาถึงด่านภารกิจนี้แล้วนะครับ อุ้ยเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นความยากระดับปานกลางนะเนี่ยแม่งมาปุ๊บเนี่ยมันยิงเราเลยนะฮะ ก็เป็นการเล่นรีวิวให้ดูนะครับว่ามันสนุกดีนะฮะท้าทายดี โอเคนะครับนั่นไง ร่วงอีกหนึ่งนะครับ headshot เอาไม่โดนเฮ้ยชิบหายละไอสัตว์โดนจริงๆนะฮะ double อุ้ยนี่เห็นไหมครับนัดเดียวจอดนะครับ อันนี้ความยากระดับปานกลางนะครับบอกไว้ก่อนว่าใครชอบอะไรที่มันท้าทายเนี่ย แม่งไปโหลดเกมนี้มาอย่างไวนะฮะ ท้าทายสมจริงนะเอ้ย นั่นไง โอ้โหตายกะ <laughs> ขออภัยนะครับขออภัย เอ๊ะอันนี้เราเปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะโอเค โอเคเข้ามาละไป เล่นยากนะครับความยากปานกลางมันยิงเรานัดเดียวจอดเลยนะครับไอเวน นี่ครับต้องค่อยๆนะครับ นี่ร่วงอีกหนึ่งนะครับ ขอเซฟก่อนนะครับเดี๋ยวตาย นี่นะครับเรียบร้อย น่าจะเคลียร์แล้วนะ ตอนนี้ไป น่าจะเคลียร์ช่วงนี้ ตรงไปนะครับ เฮ้ย เล่นยากเล่นยากเกมนี้ไปเดินตามร่องหินนะครับ จะมีข้าศึกอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเราต้องรอดูนะ จะมีอะไรอยู่ข้างหน้าไหมเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับท่านผู้ชม ดูไปพร้อมกันนะครับ โอเคเฮ้ยเจอแล้วไอสัตว์ เกือบนะครับ มันยิงเรานัดเดียวตายเลยนะครับบอกไว้ก่อน เฮ้ยเกือบ ยังไม่เห็นนะเด็ก เคลียร์ เฮ้ยข้างหน้าชิบหายแล้ว เล็งก่อนได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวมีเปล่าวะเสียวเนี่ยระแวงนะผมระแวงไปหมดละ ตรงนั้นหรือเปล่าไม่ใช่หลอน ผมขอเซฟก่อนนะ เกิดตายขึ้นมาจะได้เฮ้ยโดนยิง โอ้โห ยิงจากระยะไกลนะนั่นไง เกมนี้ดีทุกอย่างนะครับกราฟิกข้อเสียคือโคตรไม่สมดุล โดนยิงแป๊บเดียวตายอย่างเงี้ยมีที่ไหนเขาทำกันวะ โอเคนะครับ เคลียร์ กลัวมันระเบิดนะครับก็เลยยิงไปก่อนเฮ้ยเชียร์ละ นี่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ย ดีมันไม่เห็นเราอะถ้ายิงตะกี้คือเราจบนะครับ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยว่าเราไม่ทัน พูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมครับตายเลย ตายเลยพี่น้อง โอ้โห ขอเล็งใหม่เล็งใหม่ นี่เรียบร้อย โอ้โห ตายไหม เรียบร้อยโอเค แม่งตายเยอะ นั่นนะครับเจอแล้วข้าศึกข้างหน้าเรา เรียบร้อย อย่านะมึง <laughs> เล่นบ่อย อุ๊ย ยิงอย่างไหนวะ นั่นไง เกมอื่นเขาไม่มีหรอกนัดเดียวตายเกมนี้มี ขอเล่นอีกรอบนะครับแก้ตัว บ่อยมาก คือบอทอะจะว่าโง่ก็โง่นะครับแต่ถ้ามันฉลาดมาทีนี่คือแบบไกลแค่ไหนมันก็ยิงคุณร่วงอะ ตอนไม่ฉลาดนี่คือก็ไม่ฉลาดกันจังนะ อุ้ยนั่นไง <laughs> นัดเดียวรู้เรื่องก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครสนใจก็ไปหามาเล่นนะ แม่งตายบ่อยละ